สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4508 DT นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าค่ะ แล้วก็ผาน 6 CMT นะคะ ตัวนี้รถสวยมากนะคะ สภาพเดิมเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะสำหรับ L4508 DT นะคะ ตัวนี้ 45 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องกันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ รับประกันว่าคันนี้รถดีมากๆนะคะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์นะคะ เฟืองท้ายไม่มีหอนนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ รอยแกะท่อนไม่มีนะคะ ตามหัวน็อตยังเป็นสีทองอยู่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้รถสวยมากนะคะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆสำหรับ L4508 รุ่นนี้นะคะทำไร่ได้นะคะ ลงนาได้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ ไถนาได้สบายๆเลยนะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ อยู่ที่ 1,478 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ มาดูสภาพรอบๆคันค่ะ สีสันรอบๆคันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีเก็บสีแน่นอนนะคะ บอกเลยว่ารถดีมากๆ ตัวนี้น่าใช้มากๆค่ะสำหรับ L4508 DT ค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ นี่ค่ะ มีรอยถลอกบ้างนะคะ ตามการใช้งานนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากจะให้เก็บสีให้เราเก็บให้ฟรีนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกสูงนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังนะคะ ตัวนี้ใหม่นะคะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ดอกเต็มนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ สภาพสวย กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าตัวนี้อย่างที่แจ้งไปว่าสภาพเดิมรถสวยมากๆนะคะ เป็นรถไร่ที่ไม่เคยลงนานะคะ นี่ค่ะ ดูด้านหลังนะคะตามแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ด้านหลังไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้า PTO นะคะยังไม่ได้ใช้นะคะ ตัวนี้ใช้แค่ไถไร่อย่างเดียวค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่ก็อยากแนะนำเลยนะคะ คันนี้สินค้าคุณภาพแน่นอน มาพร้อมผาน 6 นะคะ เป็นผานยี่ห้อ CMT นะคะ 6 ใบนะคะ ใบเต็ม โครงสวยค่ะ ไม่มีออกดามนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียนตค 4056 กำแพงเพชรนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ สภาพสวยยางดีทั้ง 4 เส้นค่ะ อยู่ไกลก็ซื้อรถได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกมาดูก็โอนจองมาได้ 10,000 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีนี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ รถสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ สภาพน่าใช้มากๆนะคะ แนะนำเลยตัวนี้นะคะ ใครที่งบไม่มากนะคะ ก็ตัวนี้สามารถไถไร่ลงนาได้สบายๆเลยนะคะสำหรับ L4508 DT นะคะ ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทนะคะ 328,000 บาท พร้อมส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาดูก็โอนจองได้นะคะ มัดจำเพียง 10,000 ค่ะ ที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะคะรถถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ Kubota L4508 DT กันค่ะ นี่ค่ะรถดีมากนะคะ เฟืองท้ายไม่หอนนะคะ รับประกันเลยตัวนี้นะคะ